โอ้ยแต่ละโตไหม เป็นตาสะออนแฮงยังวะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนนะครับผมมาพ่อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องเมื่อนี้ขึ้นจะกินขนมจีนนะครับพี่น้อง โอ้ มันเด็ดตรงใดวะที่ครับพี่น้องมันเด็ดตรงน้ำยานะครับเด้อ ผมสิบอกพี่น้องครับ โอ้ยเอา พอก่อนขนมจีนครับ อืม นี่ทีเด็ดพี่น้อง น้ำยายังวะนะครับกบ นี่โอ้โห แม่ต้มน้ำปลาร้านะครับพี่น้องพุนะ กบปีแรกนะครับผมโตกำลังงาม ไส้น้อยๆอ่อนๆพี่น้องพุนะ โอ้ยแต่ละโตไหม เป็นตาสะอ่อนแฮงยังวะ แม่ต้มเต็มหม้อครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ทันใจเด้ นัวคักครับนะ แซ่บๆนะกันครับบ่าวแดงว่า อื้อหือ ว้าสุดยอด น้ำยากบมันนะครับ อืม อืมก็อยากจวดจ้าปันใดครับ แต่ที่ได้พริกก่อน <laughs> ทีเด็ดทีเด็ดครับ ใส่พริกนิดหน่อยพี่น้องบางทีพริกเผ็ดนะครับผม ใส่หลายบ่ได้แสบท้องครับ พริกอันนี้เผ็ดแห้ง มีแจ่วมาจ้ำกบพร้อมครับ อืม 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 ดูกำลังอ่อนกบ ปีแรกครับ ตึกเลยครับ เด้อใส่พริกเข้าไปสีสันงามเลยนี่ครับ พี่โตกบ เบิ้งตากบเข้ามาอีกคนนะ อืม อืม กบ งามครับครับ ใส่พอดีกินได้สำนีเนาะพี่น้องเนาะ กบแรกปีครับกบปีแรกกบแรกปีเอาคือกันนี่บอกครับ อืม ปาโถ เบิ่ง งามครับ ดูกำลังอ่อนครับ อืม จำเจียวพร้อมครับ ข่อยนัว กบน้อยนะครับกระดูกนี่สามารถกินได้ทั้งตัวเลยพี่น้อง อืม อืม จิ้ม ขนมจีน น้ำยากบน้อยเพิ่นว่าครับ ลูกโดดไหม ผู้ใดยังเอา น้ำยาอย่างอื่นก็ได้นะครับพี่น้อง ลูกโดดคน แม่ฟังมุกฟังมุกด้วยลูกโดดหมดนะ <laughs> โอ้มันเลยเลยครับพี่น้องพูดนะ มันข่าวกบ เด็กการเด็กการ โอ้พอดีงามไส้นี่ครับ พูดนะ โตพอดีกินเลยครับกบกำลังน้อยๆอ่อนๆ รุ่นนี้มันดีครับ อีหยังก็บ่ได้ทิ่มพี่น้อง <laughs> กระดูกก็บ่ได้ทิ่มรุ่นนี้ครับคือได้กินหมดเลย อ้าโทษพูนะ อืม แม่กวาดบ้านครับผม แม่ กินข้าว <laughs> แพนกล้องไปนะครับผมนะ แม่เป็นกวาดเทือน พี่น้อง <laughs> กวาดเทือนไหน ถ้าลูกชายลาเพิ่นสิมาครับ เก่งน้อย เอาพี่น้อง น้ำยา น้ำยากบนะครับผมขนมยีไอขนมจีนน้ำยากบ <laughs> โอ้คักคือกันนะพี่น้องพุ่นนะ ใส่พอดีงามเลยแต่ละตัวครับ พุ่นนะ โอ้แซ่บๆนะครับผมบอกเลยว่าแซ่บอีหลี ซีอิ่มแล้วก็ยังแซ่บอยู่ครับ บ่าวแดงจะกินต่ออยู่หรอกครับนะขอบคุณขอบคุณนะครับผมพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผมที่เป็นกำลังใจนะครับผมให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางใกล้ทางไกลนะครับผมฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ดีนะครับผม กะ คลิปนี้กะ อ่าคือจะกินกบน้อยนะครับผมว่าเป็นกบ อ่าหามันหากระใหญ่นะครับผมของปีนี้นะครับพี่น้อง ก็เลยตอนแรกว่าจะต้มกินกับน้ำปลาร้า นะครับพี่น้องต้มกินกับน้ำปลาร้าบ่าวแดงเห็ดกินหลายคลิปแล้วครับต้มกบน้อยกินกับน้ำปลาร้าจ้ำแจ่วนะครับพี่น้องมันก็สิธรรมดาไปนะครับผมเพราะว่าผมก็เคยกินแล้ว ก็เลยคิดเปลี่ยนเมนูอ่ะ เพราะว่า น้ำต้มน้ำปลาร้าเนี่ยปกติเขาก็กินกับขนมจีนได้อยู่แล้วนะครับผมผมก็เลยเอาเครื่องกบน้อยนะครับผมต้มใส่น้ำปลาร้ามากินกับขนมจีนนะครับผม จังสิพี่น้องฮะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมฝากพี่น้องนะครับผมสุขุสุคนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงในเด้อครับแค่นี้ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ